ส่วนการลักลอบนำหมูมาจากต่างประเทศคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วมาเป็นรถเทรลเลอร์แบบนี้เลยฮะ ปกติเนี่ยมาคันเล็กๆ มาไม่กี่โล รอบนี้ ยี่สิบสี่ ตันนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
เจ้าหน้าที่กักกันสัตว์มุกดาหารครับขนย้ายเนื้อหมูชำแหละบรรจุกล่องแช่แข็ง ยี่สิบสี่ ตัน มูลค่า หก ล้านบาทมาฝังกลบบริเวณด้านหลังสำนักงานด่านกักกันสัตว์มุกดาหาร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่มากับซากหมูเหล่านี้นะฮะ เนื้อหมูชำแหละทั้งหมดนี้ครับเจ้าหน้าที่ตรวจยึดมาได้จากรถเทรลเลอร์คันบะเอกเนี่ย ขับข้ามแดนมาจากฝั่งสปป.ลาว มายังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหารค่ำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม แล้วคุณผู้ชมดูนะ ฟอนต์ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
อืม
ข้อความมันเป็นภาษารัสเซีย
ครับ
เท่ากับว่าแหล่งผลิตของกล่องบรรจุหมูนี่มาจากรัสเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาไกลเลยนะครับนี่แล้วก็มีบริษัทเอกชนของเวียดนามเป็นคนนำเข้ามาขาย
อืม
เจ้าหน้าที่ชี้แจงแบบนี้ครับว่าหมูชำแหละดังกล่าวเนี่ยไม่มีเอกสารรับรองสุขศาสตร์ซากสัตว์
โอ้โฮ
หากปล่อยให้เอาไปจำหน่ายตามท้องตลาดมันจะมีความเสี่ยงในการเป็นพาหะนำโรคระบาด
ค่ะ ค่ะ
การลักลอบนำหมูชำแหละผ่านด่านพรมแดนโดยไม่มีใบอนุญาตมีความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี ห้าแปด มาตรา สามสิบเอ็ด นะครับโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตอนนี้เรื่องของเนื้อหมูเนื้อสัตว์เราก็ยังต้องตามกันอย่างใกล้ชิด
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ